สิบปีสุดท้ายในชีวิตของคุณหน้าตาเป็นอย่างไร คุณจะยังคงแข็งแรงพอที่จะมีความสุขในทุกช่วงเวลากับครอบครัวหรือไม่ คุณจะยอมเหนื่อยเพื่อออกกำลังกาย หรือยอมเหนื่อยเพื่อกายภาพอยู่ที่โรงพยาบาล คุณจะยังคงไปที่ที่คุณอยากไปได้ หรือต้องทนอยู่กับภาพเดิมๆทุกวัน คุณจะทานยาเป็นอาหาร หรือทานอาหารเป็นยา คุณจะให้ลูกหลานป้อนข้าว หรือให้พยาบาลป้อนน้ำ คุณจะให้คนที่คุณรักนั่งชื่นชมคุณ หรือให้เขานั่งเฝ้าดูอาการของคุณ ถึงเวลาที่คุณต้องเลือกภาพสิบปีสุดท้ายด้วยตัวคุณเอง อย่ารอให้ชีวิตสายเกินแก้แล้วค่อยหันมาดูแล หยุดใช้คำว่าอยาก แต่จงใช้คำว่าเริ่ม แล้วช่วงเวลาสิบปีสุดท้ายจะเป็นสิบปีที่เป็นของขวัญในชีวิตของคุณ